ทำนายความฝัน ฝันเห็นดารานักร้อง ฝันเห็นดารานักร้องที่เราชื่นชอบ เช่นเราชอบคีนูรีฟมาก คีนูรีฟ ฝันเห็นทอมครูซ <laughs> ฝันเห็นคีนูรีฟ ฝันเห็นทอมครูซ แปลว่าอะไร ฝันเห็นดาราที่ตัวเองชื่นชอบ แปลว่าอะไร ก็จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่เปิดดวงนะคะ The Moon The Empress ไพ่สังฆราช Wheel of Fortune โอ้ได้ขึ้นเมเจอร์หมดเลยเว้ย นี่ขึ้นไพ่หลักหมดเลยนะ หนึ่งดาบ Let's go Walk away มังสวิรัติค่ะ เวเกตเรียน คำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่บอกว่าคุณควรหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี ฝันเห็นดารานักร้องที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ย คุณควรหันมากินผักเยอะๆ ควรหันมากินผักเยอะๆ หันมากินมังสวิรัติ ไพ่ใบนี้หมายความว่า Leave the unhealthy situation and enjoy the new door that's open as a result คือเหมือนกับว่าในอนาคตเนี่ย คุณน่ะจะสามารถหาหนทางแก้ปัญหา the new door ก็คือว่า the new door เมื่อประตูบานหนึ่งปิดนะ ประตูบานหนึ่งเปิด คือสิ่งที่คุณควรจะ ไพ่มันบอกว่าให้คุณน่ะ ควรจะรักษาสุขภาพให้ดีค่ะ Leave the unhealthy situation ก็คือว่าให้คุณเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี Walk away ก็คือคุณเป็นคนทำงานเก่งนะ เหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่บ้างาน คุณเป็นคนบ้างาน คุณเป็นคนทำงานเก่งมาก คุณควรจะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี and enjoy the new door that open as a result นั่นก็คือว่าให้คุณเนี่ยเปิดตัวเองอ่ะ เปิดตัวเอง แล้วก็ให้มีความสุข ก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณน่ะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีและหาความสุขให้ตัวเอง แล้วก็เปิดโลก เปิดไปทำอย่างอื่นบ้าง ก็คือเปิดตัว เปิดไปทำอย่างอื่นบ้าง ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือว่า A new way of eating give you more energy Greater health, charity and stronger manifestation ability ก็คือว่าคุณควรจะปรับเปลี่ยนการโภชนาการ ปรับเปลี่ยน ถ้าคุณสามารถปรับเปลี่ยนการทานอาหารได้เนี่ย สุขภาพของคุณน่ะจะดีขึ้นมาก ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือ as you surrender the need to control your relax energy rapidly attract your result let's go ก็คือว่าคุณน่ะ ควรจะหาเวลานอนหลับพักผ่อนให้มาก relax ก็คือการนอน การไปเที่ยว คุณควรจะแบ่งเวลานอนให้มาก คุณควรจะแบ่งเวลานอนให้มาก และเมื่อคุณสภาพร่างกายพร้อมก็ let's go เลย let's go ก็คือลุยเลย ลุยงานหนัก คุณควรจะแบ่งเวลาดูแลตัวเองให้ดี แล้วเมื่อสภาพร่างกายของคุณพร้อมเนี่ย คุณก็สามารถทำงานหนักได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก ฝันเห็นดาราที่ตัวเองชอบเนี่ย แปลว่าคุณน่ะจะโดนนินทาว่าร้ายเนี่ย คุณโดนนินทาว่าร้าย มีคนอิจฉาริษยาโดนนินทาว่าร้าย เพราะคุณเป็นคนเก่ง ไพ่สังฆราชขึ้นพร้อมกับไพ่ราชินี นั่นก็คือไพ่สังฆราชก็คือมีคนนิยมชมชอบเยอะ มีความสามารถ มีคนศรัทธา มีคนเคารพยกย่อง มีคนเชื่อถือ มีชื่อเสียง The Moon ก็คือโดนนินทา โดนอิจฉา มีคน ยกย่องคุณ มีคนเชื่อถือคุณ มีคนนิยมชมชอบคุณ มีคนชอบคุณ มีคนชื่นชมในตัวคุณน่ะ มีคนชอบคุณ มีคนนิยมชมชอบในตัวคุณ แล้วสิ่งนี้มันทำให้คนน่ะอิจฉา เพราะคุณน่ะโดดเด่น มีความสามารถโดดเด่น ก็เลยทำให้คนอิจฉา แล้วก็อีกแง่หนึ่งนะ คุณเป็นคนที่รวยมาก ไพ่ Wheel of Fortune แปลว่าเป็นคนมีมรดก มีทรัพย์สมบัติเยอะ หรืออาจจะแบบถูกหวย ฝันเห็นดาราที่ตัวเองชอบ มีเกณฑ์ถูกหวยค่ะ แล้วคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบเยอะ และที่สำคัญเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจนะ หนึ่งดาบคือเป็นคนเก่ง มีความอดทนสูงมาก เป็นคนที่ ถ้าไม่ถึงที่สุด ไม่ยอม เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความมานะพยายามมาก ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาทำงานแล้วเขาขาดทุนน่ะ เขาก็เลิก แต่คุณเนี่ยพยายามทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จ คือคุณน่ะเป็นคนที่มีความมานะพยายาม เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทน เป็นคนที่ขยันเอาการเอางาน เป็นคนที่มีมานะพยายาม เป็นคนที่ขยันเอาการเอางาน เป็นคนมีมานะพยายาม และสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะคุณน่ะเป็นคนหนักเอาเบาสู้ บางคนลงทุน ปลูกพืชเนี่ยรอบแรกขาดทุนไม่สู้และเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แต่คุณน่ะยังมีความมานะพยายาม คุณยังสู้ต่อไปเรื่อยๆ คุณยังพยายามอดทนสู้ต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆ จนมันประสบความสำเร็จค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเลขนำโชคนะคะ ได้ไพ่เต่าค่ะ ได้ไพ่คนเหม่อลอย ได้ไพ่ปลาโลมากับผู้หญิง เลขนำโชคก็คือ 1040 เลขนำโชคคือ 1040 ให้ไปไหว้พญาเต่าเรือน ให้ไปไหว้พญาเต่าเรือนที่วัดไหนก็ได้ ให้ไปไหว้พญาเต่างอย พญาเต่าเรือน ขอโชคขอลาภค่ะ เลขนำโชคก็คือ 014 014 จะเล่น 04 หรือ 10 ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กรุณาแอดไลน์มาค่ะ